TF News ในวันนี้มาดูกันว่ามีข่าวอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง อตก.ปิ๊งไอเดีย เปิดตลาดสดเคลื่อนที่ นำรถยนต์ไฟฟ้าส่งตรงถึงผู้บริโภค องค์การตลาดเพื่อเกษตรกร หรืออตก.เตรียมนำนวัตกรรมรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% หรือรถ EV มาใช้ในอตก.เคลื่อนที่ เพื่อเพิ่มช่องทางจำหน่ายออฟไลน์ พร้อมพัฒนาตลาดสินค้าเกษตรรูปแบบใหม่ที่ช่วยลดมลพิษทางอากาศ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยกำหนดระยะเวลาทดลองโครงการ 3 เดือน เริ่มจำหน่ายวันแรกวันที่ 22 มีนาคม โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในด้านการตลาดสินค้าเกษตร เพิ่มช่องทางการตลาด ส่งเสริมการซื้อสินค้า ปรับปรุงคุณภาพมาตรฐานการผลิตสินค้าเกษตร ให้ตรงกับความต้องการของตลาด โดยใช้ยุทธศาสตร์ตลาดนำการผลิตเร่งปฏิรูปภาคการเกษตร ทั้งในรูปแบบตลาดออนไลน์ ตลาดออฟไลน์ รถโมบายสินค้า ดังนั้นอตก.จึงได้แนวคิดการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมรถยนต์พลังงานไฟฟ้า มาใช้ในการเชื่อมโยงตลาดสินค้าเกษตรรูปแบบใหม่ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของโครงการอตก. Smart Mobile Market ที่นำนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อเกษตรกรและผู้บริโภค สร้างมูลค่าเพิ่มสินค้า ส่งเสริมสินค้าเกษตรเกรดพรีเมียมสู่สากล คัดสรรผลไม้ตามฤดูกาลจากตลาดอตก.ส่งตรงถึงผู้บริโภค ภายใต้แนวคิดอตก. Everything Good ที่มีทั้งผลไม้สดแบบพร้อมทาน ไม่ว่าจะเป็นมะยงชิด มะม่วงน้ำดอกไม้ ชมพู่ ส้มโอ เมลอน และทุเรียน ที่พร้อมส่งตรงถึงผู้บริโภค ตามจุดจำหน่ายสินค้าที่อตก.นั้น ได้กำหนดเส้นทางการเดินรถไฟฟ้าไว้แล้วค่ะ ถ้าหากว่ามีข่าวไหนที่เด่นแล้วน่าสนใจ เดี๋ยวเราจะกลับมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีนะคะ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ